So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
อุ้ยเสื้อผ้าเกาหลีเธอ
มึงดูดีฮงแด
อากาศดีอ่ะอยากกลับเกาหลีแล้ว
อยากกลับไปกินเนื้อย่าง
มึงอยากกลับ
อยากไปเกาหลีอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูพาเที่ยวในไทยสไตล์เกาหลี
หรอวะยังไง
ได้เจอ เฮ้ยเต็มไปปะ
เฮ้ย เฟอร์มาจากไหน
มันเยอะไปปะวะ
กูว่ายาวไป
กูว่าเปลี่ยนชุดเถอะ
ไป อุ้ย
กระเปิงโปด
กระโปรงเปิด
นักเรียนเกาหลีอ่ะแม่
แม่อีแทวอนปะเนี่ย
นึกถึงเกาหลีเนาะคิดถึงอยากไป
นึกถึงฮงแด
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พาเที่ยวในไทยสไตล์เกาหลีเหมือนเกาหลีเลย
จริงปะ
จริงจ้า
จอจีปะแม
ไม่จอ่จีจ้า
จกตาหรือเปล่า
ไม่จกจ้า
อ่ะไปกันไป
เดี๋ยวไปกันเลย ไปมึง
ไป
เฮ้ย
เกาหลีปะ
เกาหลีมึง มึงร้านเนี้ยร้าน KCM เขาเป็น K-Beauty Style Uni Store เขาขายเครื่องสำอางเกาหลีของแท้ 100% มีอย.จ้ะ
มันจะแพงปะมึง
ไม่แพงเลยแม่บอกเลยว่าร้านนี้ราคาดีมากๆราคาเบามากแล้วก็เขายังมีสำหรับแม่ค้าออนไลน์ลดลงไปอีกนอกจากจะเป็นแบรนด์เกาหลีทั่วไปที่เรารู้จักยังมีแบรนด์เกาหลีที่ไม่มีในไทยที่เราไม่เคยรู้จักต้องมาเปิดโลกแล้ว
จริงปะแม่เหมือนอยู่ฮงแดเลยปะเมื่อกี้ที่เราดูมาฮงแดปะไปช็อปดีกว่า
ฮงแด ไปช็อปดีกว่า
ไปดูกัน
Honey, honey, I got what you want. Give me all of your love, 'cause it's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee. Honey, honey, I got what you need. Yeah.
อุ้ยบอสอันนี้แบรนด์นี่ไง Ample 8 ที่เขาดังๆอ่ะตัวนี้ที่เราถือนะคะก็จะเป็นไฮยาลูรอนนะคะแต่ไม่ใช่ไฮยาลูรอนธรรมดาเพราะอะไรเพราะว่าเป็นไฮยาลูรอนรอนรอนอ่ะบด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 จะได้สาระไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มตัวดังเลยดังในทวิตเตอร์มากแต่ก็ชอบเดี๋ยวจะจัดไปสักขวด2ขวดนิดหนึ่งนะคะนี่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่น่าสนใจมากๆนะคะเขาช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ช่วยให้รอยแผลจางลงด้วยจ้ะเอาสักขวดไหมนี่จะเอาขวดหนึ่งจ้ะ
ให้ยาลอนลอน อืม เนี่ย อ่ะเอามาให้คนหนึ่งหยิบมาให้ด้วย
จัดแล้วหนึ่งอุ้ยมึง
24K
24 karat magic in the air เป็นทำไมแม่อันนี้มัน มีส่วนผสมของทองคำแท้เวอร์ช่วยกระชับผิวที่ห่อนย้อย
ห่อนย้อย
หย่อนคล้อย จัดแล้วว่ะเอ้ย นี่
เฮ้ย
ซัมบายมี ไม่ใช่ซัมบายยู
แล้วไม่ใช่ซัมบายเฮอ
ไม่ใช่ซัมบายฮิม
พักก่อนไหนดูซิ
อันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดังมาก เห็นในทวิตเตอร์เขารีวิวเยอะมาก คือช่วยเรื่องสิวอะไรงี้เนาะ
Okay.
ช่วยแบบว่าผลัดเซลล์ผิว
ตัวนี้น่าโดนเนี่ยโทนเนอร์
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น cleanser สบู่ล้างหน้านั่นเอง
Bye Bye Blackhead ก็คือสิวหัวดำเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ใช่วงแบ็คเฮดนะ โอ้
อุ้ย
นี่ครีมเรียกเนื้อ
เรียกเนื้ออะไรวะ
มาเนื้อย่างเนื้อตุ๋นเนื้อปิ้งจงมา
เฮ้ย ไม่หิวเลย
ไม่ใช่ อันนี้เรียกเนื้อหมายถึงว่าช่วยกระตุ้นเซลล์ผิว เวลาคนที่เป็นสิวแล้วเขาชอบเป็นหลุมอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเวลาเราขับรถแล้วมันแบบ
ขรุขระขรุขระก็ไปเติมถนนได้
ไม่ใช่ อันนี้สำหรับผิวกระตุ้นเซลล์ผิวให้มันว่ามีการสร้างขึ้นมา ให้ดูเรียบเนียนน่าสนใจมากๆตัวนี้ อุ้ยเนื้อครีมแบบว่า
อุ้ย แน่นนะ
ไม่มีกลิ่น เอาหน่อยละกัน
เฮ้ยเอามาด้วยหนึ่งแม่หยิบมาให้เรา
จัดแล้ว แก๊งยูเทิร์นเอ้ย return มีหลายอย่างเลยนะเนี่ย
Return เขามีเซรั่มกันแดดครีม
โทนเนอร์ด้วย
Sleeping Mask เยอะมาก
อุ้ยแอมพูเนี่ย นอกจากเป็นเซรั่มเขายังมีเป็นโทนเนอร์ด้วยนะ น่าสนใจมากๆ เรานึกว่ามันเป็นแต่เซรั่มเนาะ
มันทำได้หลายอย่างนะแอมทูเนี่ย
ใช่ อุ้ยนี่ชานยอนจาก XO ไงมึง
ซื้อเลยพอผู้ชายเหมือนซื้อชานยอนมาเก็บไว้ที่บ้าน
พอผู้ชาย เอ้ย เหมือนได้อยู่ใกล้ๆชานยอน
เอาเนื้อ
ซื้อขวดหนึ่งเราก็ได้พรีเซนเตอร์ไปด้วย
แล้วก็เก็บสติกเกอร์ไว้ไปแปะเป็นแบบว่าคอลเลกชัน่ที่บ้านได้
ใช
Can't feel me, I can't take it anymore.
อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้ Bubble Cleanser นี่เราเทออกมาเขาเกลี่ยแบบหนึ่งเว้ย
ไหนลองหน่อย
เขาจะเป็นฟอง
นี่ไงนี่ไงเป็นโฟมแล้ว
ฟองมาแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องโดนน้ำก็เป็นโฟมได้
ใช่ เก๋มากเขาหาทำเนาะ
เขามี2สูตรนะไอตานี่ที่เห็นตอนนี้ลองอ่ะสีแดงเป็น tomato
สีเขียวเป็นอะไร
celery เอาปะเอาแล้วหนึ่ง
celery เอาจัดแล้วจ้ะ
ไป
เอ้ย อันนี้ Lip Sleeping Mask คือไอตาเนี่ยเป็นคนปากแห้งปากแตกจัดหน่อย อุ๊ย เต็มตะกร้าแล้วอ่ะ
อ้าวต้องเอากับตะกร้าเพิ่มมานะร้านนี้ตะกร้าใบนี้ไม่พอต้องรถเข็น
เฮ้ย ใช่ ร้านนี้ต้องมีรถเข็นหน่อย
ไปเอาตะกร้าเพิ่มมา
Love us, it's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee. Honey, honey, I got what you need. Yeah, under the night sky, I want your eyes all on me. Don't tell me lies now, I always get mine. Don't play with me. Do you want it? Can't feel me? Oh, can't handle it.
Right? Do you want it?
อุ้ย
มึงมีแพดด้วย
อุ้ย เลิศ
เขามี3สี3สูตรปะเนี่ยอันนี้เป็น
อันนี้เนี่ยเป็น ampoule pad แม่
กลิ่นพีช
อันนี้ของไอตาเป็นอะโวคาโดคาโดคาโดอะโวคาโดคาโดคาโดโดคาโดคาโดคาโด
คือมันชุ่มชื้นมันนุ่ม
มันนุ่มเนาะมันไม่ได้แบบว่าสักๆผิวอะไรงี้เนาะเกาหลีเก๋ว่ะคือเป็นครีม
ใช่
and toner ในตัวเดียว
ก็คือสามารถใช้แทนโทนเนอร์ได้เลยแล้วก็บำรุงด้วยซื้ออันเดียวก็คุ้มเลยค่ะแม่
ใช่ ทำให้ตื่นเต้น
อุ้ย
อุ้ย เขามี live plankton ด้วยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกนะคะ
มันต้องโดนแล้วปะ
จ้า จ้าต้องโดนแล้วป่ะหล่อนอะต้องโดนแล้วไหม
โดนแล้วปะ
หันผิดทาง เอ้า
เอาผิดทางอุ้ยดูสิ plankton essence ที่เขามีผงข้างล่างนี่เขาเรียกว่า zinc oxide powder ช่วยลดอาการอักเสบก่อนใช้นี่รู้สึกว่าเขาบอกจะต้องเขย่า
เห็นชัดเลย แรงอีกแรงได้มากกว่านี้อีก
แม่ดูผงดิผงมันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันผสมกับน้ำ
ชัดเจนเลยอุ้ย
อุ้ยเป็นไงเนื้อสัมผัสเนื้อสัมผัสแม่
อุ้ยบางเบา ซึมซับไว มึงอันนี้ Hair and Body Perfume Mist ฉีดตัวฉีดผมได้หอม
ยังไงต้องลองแล้วแม่
เขาบอกว่าเวลาฉีดน้ำหอมพวกนี้ฉีดอย่าโดนผิวให้ฉีดบนอากาศแล้วเอาตัวเข้าไป
อ่ะ จริงปะ
จริง
หอมโหนี่เขามีให้ลองเยอะมากลองทั้งสองไม้สองมือจนมือเนี่ยเนียนกว่าหน้าแล้วอะคิดดูสิคุ้มขนาดไหนมือเนียนกว่าหน้า
Oh, put your love on me now. Trust me and you will see. Oh, honey, honey, I got what you want. Honey, honey, I got what you need. Honey, honey, I got what you want. Honey, honey, I got what you need. So don't put your love on hold. Can't feel it, I can't take it anymore. Oh, put your love on me. Trust me and you will.
อุ๊ย
อุ้ย
นอกจากสกินแคร์เขามีเครื่องสำอางด้วยเด้อ
เอ้ยมีลิปมีที่เขียนคิ้วต่างๆ
ใช่ เอ้ยอันนี้น่ารักมึงนี่
นี่เป็นอะไรลิปกลอสเหรอเป็น่ tint เป็น
ใช
tint
Glasting Water Tint ค่ะ
เฮ้ยเขามี cushion ด้วยไอตาเขามีสองสีนะไอตามีเบอร์1กับเบอร์2อันนี้เป็นเบอร์1น่าจะขาวหน่อย
หรอ อุ๊ยอันนี้น่ารักมากอันนี้เป็น gloss จ้า นี่ทาปากวิงวิงช่ำๆสไตล์เกาหลีจ้า
เกาหลียังไงอะแม่
เกาหลีอย่างนี้ไง
จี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 เตะเตะเตะจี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 เตะเตะเตะ
Honey, honey, I got what you need.
Under the night sky, I want your eyes all on me.
โห นี่ซื้อเยอะขนาดเนี้ย เปิดร้านเลยปะเนี่ย
เอ้ยเปล่าซื้อใช้เองเป็น beauty blogger จ้า แต่ว่าขอบอกเลยนะว่าถ้าใครเป็นแม่ค้า อยากจะซื้อของที่เนี่ยไปขายต่อเนี่ยได้กำไรเยอะ นอกจากที่เขาลดอยู่แล้วนะคะ มาสมัครสมาชิกเขายังลดสูงสุดอีก 45% เลยทีเดียว
45%
เยอะมาก
เยอะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย แม่
เอ้า
ฉันยังไม่ได้เป็นสมาชิก
เอาเหรอ
เออ
สมัครเลยเนี่ย ถ้าเธอเป็นสมาชิกได้ลดเยอะได้บัตรด้วย
อ่ะ เดี๋ยวต้องสมัคร สมัครเลยนะพี่
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.